เรื่องราวประวัติหารีที่เมืองเดลเซลดอฟทำไม่ามกลางความขัดแย้งเรื่องผู้พยพในยุโรปคนไทยจึงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในยุโรปกระแสต่อต้านผู้พยพพทว,วีความรุนแรงขึ้นการประท้วงและการจลาจนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่สังคมเต็มไปด้วยความแตกแยกและความหวาดระแวงผู้คนที่ข้ามพรมแดนเข้ามาต้องเผชิญกับสายตาที่เย็นชาบรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุดแต่ทว่าในเมืองแห่งหนึ่งของเยอรมนี ภาพที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงฝูงชนกว่าห5กร้อยห้าสิบศูนย์ศูนย์ศูนย์คนหลังไหลมารวมตัวกันทําให้ทั้งเมืองสั่นสะเทือนไปด้วยความกระตือรือร้นและศูนย์กลางของงานนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นชุมชนชาวไทยท่ามกลางกระแสการต่อต้านผู้พยพที่รุนแรงมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นพิเศษชาวเยอรมันต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าในประเทศนี้ที่เราไม่สามารถไว้ใจใครได้อีกแล้ว คนที่เราเชื่อใจได้มีเพียงคนไทยเท่านั้นและหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจจนเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของคนทั้งโลกและเป็นเรื่องที่ทุกคนแทบไม่เชื่อหูตัวเองเหตุใดคนไทยจึงได้รับการยกย่องให้เป็นกรณีพิเศษความจริงอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคืออะไรเรามาดูกันนนมุมถนนแห่งหนึ่งในฝรั่งเศสการประท้วงต่อต้านผู้พยพผดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทุกวันผู้คนชูป้ายประท้วงและตะโกนถ้อยค,ยคำด้วยความโกรธแค้น บางคนในกลุ่มฝูงชนถึงกับขย่ารถและคว้างป่าก้อนหินจนในที่สุดความวุ่นวายก็ลุกลามไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่มาเยือนปารีสก็ต้องตกอยู่ในสถานการ์กลาโหล,ลไปด้วยอิตาลีก็ไม่มีข้อย,ยกเว้นการจลาจลเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเนเปิลส์และโรมขวดเพลงสองสว่างท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นสีแดงฉานการประทะกันอย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มวัยรุ่นและตำรวจถูกรายงานข่าวทุกวัน ตรอกซอกซอยที่เต็มไปด้วยร้านค้าที่ถูกทำลายยอบออดไปด้วยความโกรธแค้นของผู้คนภาพของประชาชนที่ตะโกนว่านโยบายผู้พยพํำลังทำลายประเทศแสดงให้เห็นว่าความไม่สงเมยสังคมได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วและในเยอรมนีสถานการณ์ก็เลวร้ายไม่แพ้กันการประท้วงครั้งใหญ่เกิดขึ้นซ้าแล้วซ้าเล่าในเบอร์ลินและแฟรงเฟิร์ตนนจตุรัสหน้าสถานีรถไฟกลางฝูงชนหลายพันคนรวมตัวกัน เสียงตะโกนว่าเราไม่ต้องการผู้พยพดังก้องไปทั่วและป้ายผ้าสีดำขึงพาดปลิวใสไปตามลมตำรวจปราบจลาจนตั้งโล่ป้องกันและเตรียมพร้อมใช้แก๊สน้ำตาบรรยากาศในที่เกิดเหตุตึงเครียดราวกับจะระเบิดได้ทุกเมื่อผู้คนเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วภาพแม่ที่กอดลูกน้อยแน่นปรากฏบนจอโทรทัศน์ยิ่งทำให้ความวิตกกังวลและความเหนื่อยล้าแผ่ขยายไปในใจของผู้คนทั่วยุโรปตกอยู่ภายใต้โซ่ตรวนของความวิตกกังวล และความเป็นประปักภาวะเศรษฐกิจถดถอยความปลอดภัยที่ย่ำแย่ลงและอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นทั้งหมดนี้ถูกโยงเข้ากับปัญหาผู้พยพและก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมเสียงของนักการเมืองที่เรียกร้องให้ยอมรับผู้พยพไม่ได้รับการตอบรับภาพของคำขวัญที่รุนแรงปลิวว่อนเป็นสัญลักษณ์ของยุโรปที่กำลังลุกเป็นไฟแต่ว่าท่ามกลางทีปที่วุ่นวายนี้มีเมืองหนึ่งที่แตกต่างออกไป นั่นคือดุสเซลด orf เมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเยอรมนีที่นี่ก็มีผู้พยพและแรงงานต่างชาติอาศัยอยู่เช่นกันแต่กลับไม่รู้สึกถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดเหมือนในเบอร์ลินหรือแฟรงเฟิร์ตเลยยามเย็นที่ถนนชอปปิ้งมีเสียงหัวเราะของผู้คนดังก้องหน้าร้านเบเกอรี่มีคนต่อแถวกันอย่างสงบที่ระเบียงร้านกาแฟมีการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองไม่เห็นวีแววของป้ายประท้วงหรือตำรวจติดอาวุธหนักความแตกต่างอย่างสุดเข้า ระหว่างความโกลาหลที่เห็นในทีวีกับความสงบสุขในชีวิตประจําวันตรงหน้าทําให้ผู้ที่มาเยือนเมืองนี้เป็นครั้งแรกต้องสงใจว่าทําไมที่นี่ถึงแตกต่างสื่อท้องที่นเองก็รายงานว่าดิเซลดอร์ฟคือข้อยกเว้นแม้จะมีประชากรชาวต่างชา,ต,า,งชาติจํานวนมากแต่กลับแทบไม่เกิดความขัดแย้งที่รุนแรงเลยไม่ได้ยินเสียงตะโกนประท้วงและไม่ปรากฏภาพความวอลลุกลามใดๆเบื้องหลังความสงบสุขนี้มีความลับที่สถิติหรือโยบายเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถถธิบายได้ซ่อนอยู่ท่ามกลางยุโรปที่ลุกเป็นไฟดิสเซลดอฟยังคงความสงบราวกับเป็นโลกอีกใบหนึ่งการไขปริศนานี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปชุมชนเล็กๆที่เปลี่ยนแปลงเมืองทั้งเมืองเมื่อสื่อต่างๆเริ่มให้ความสนใจกับความพิเศษของดิสเซลดอฟบนโลกโซเชียลก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมความสงบเรียบร้อยของดิสเซลดอฟถึงไม่พังทลายลงในช่องความคิดเหนเ็นเต็มไปด้วยการคาดเดาต่างๆนาๆนาบางก็ว่า อาจเป็นเพราะมาตรการรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยมหรืออาจเป็นเพราะเศรษฐกิจมั่นคงแต่คาให้การของคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นกลับเผยให้เห็นความจริงที่น่าประหลาดใจสิ่งที่เปลี่ยนบรรยากาศของเมืองคือการมีอยู่ของชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งนั่นคือชุมชนชาวไทยชาวไทยมีจำนวนเพียง1 2เปอร์เซนตของประชากรทั้งหมดหรือประมาณ8 0 0คนเท่านั้นหากดูเพียงตัวเลข พวกเขาไม่น่าจะมีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้แต่ความเป็นจริงกลับแตกต่างออกไปการดำรงอยู่อย่างเงียบๆของพวกเขากลับส่งอิทธิพลที่ช่วยบรรเทาบรรยากาศของทั้งเมืองได้ชาวเมืองคนหนึ่งเล่าว่าพวกเขาเหียบและสุภาพมากแต่มันไม่ใช่แค่นั้นการกระทําของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาใส่ใจเมืองนี้อย่างแท้จริงในขณะที่อีกคนกล่าวว่าพวกเขาไม่ใช่คนนอกแต่เป็นเพื่อนบ้านของเราการที่คนกลุ่มเล็กๆก,กลุ่มหนึ่งได้รับความไว้วางใจ ถึงเพียงนี้เป็นเรื่องที่คนภายนอกอยากจะเข้าใจในไม่ช้าบนโซเชียลมีเดียก็เริ่มเต็มไปด้วยเสียงแสดงความประหลาดใจว่าในเยอรมนีที่กำลังสั่นคลอนด้วยปัญหาผู้พยพทำไมคนไทยถึงแตกต่างปรากฏการที่ตัวเล็กๆไม่สามารถอธิบายได้นี้ค่อยๆสร้างความปั่นป่วนในใจของผู้คนทั่วโลกอย่างเงียบๆจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ถักทอจากประวัติศาสตร์จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันน่าหัดจ,จันนี้ต้องย้อนกลับไปถึงช่วงทศวรรษ 1970ในยุคที่ประเทศไทยกำลังมุ่งสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการยกระดับทักษะทางเทคนิคโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่อนาคตในตอนนั้นประเทศไทยได้มองไปยังเยอรมนีซึ่งเป็นต้นแบบของความเป็นเลิศทางวิศวกรรมโดยเฉพาะเมืองดิสเซลดอร์ฟซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญประเทศไทยได้ส่งวิศวกและช่างเทคนิคมาที่นี่ เพื่อเรียนรู้ความรู้และทักษะใหม่ล่าสุดพวกเขาพยายามอย่างหนักแม้จะต้องต่อสู้กับกำแพงด้านภาษาแต่ก็ยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งบางครั้งก็ถูกเข้าใจผิดและผชิญกับอุปสรรคแต่พวกเขาก็ยังคงนอบน้อมขอความร่วมมือและเรียนรู้อย่างไม่ย่อท้อในช่วงแรกชาวเยอรมันในพื้นที่มองพวกเขาด้วยความระมัดระวังมีเสียงที่ไม่ต้อนรับช่างเทคนิคจากประเทศกำลังพัฒนาอยู่ไม่น้อยแต่ภาพของคนไทยที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งวันทั้งคืนค่อยๆทําให้ความเขาเริ่มก่ะตัวขึ้นอย่างเงียบๆวิสุกรชาวเยอรมันคนหนึ่งเคยเล่าในภายหลังว่าพวกเขาไม่ได้ทํางานเพียงเพื่อตัวเองแต่ดูเหมือนว่าพวกเขากําลังแบกอนาคตของประเทศและอนาคตของเมืองนี้ไว้บนบ่าความพยายามที่สั่งสมมาไม่ได้จบลงแค่การแลกเปลี่ยนชั่วคราวในเวลาต่อมาบริษัทไทยหลายแห่งได้เริ่มเข้ามาตั้งฐานในดเซลดอฟและกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เติบโตไปพร้อมกับเมืองสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความผูกพันทางเศรษฐกิจ แต่เป็นประวัติศาสตร์แห่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกันและขา่าวพาซึ่งกันและกันไม่มีใครคาดคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะนำไปสู่ปาวติหาริอันเงียบสงบในอีกหลายสิบปีต่อมาสะพานที่เชื่อมต่อเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเมื่อเวลาผ่านไปดิเซลดอฟได้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับบริษัทไทยในยุโรปจากที่เคยเป็นเพียงสถานที่เรียนรู้เทคโนโลยีก็ได้พัฒนาเป็นศูนย์รวมของธุรกิจหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นการค้า ยานยนต์เคมีภัณฑ์หรือการเงิน,น id, งจำนวนบริษัทสัญชาติไทยมีมากกว่าหกร้อแห่งโดยปกติแล้วหากมีบริษัทต,ต่างชาติเข้ามามากขนาดนี้ก็อาจเกิดความขัดแย้งหรือแรงต่อต้านจากคนในพื้นที่ได้ไม่ยากแต่ที่ดิสเซลดอฟกลับตรงกันขา้ามเสียงที่ได้ยินกลับเป็นการมีคนไทยอยู่ทําให้เรารู้สึกสบายใจเหตุผลนั้นเรียบง่ายมากวิถีของคนไทยคือการไม่ยัดเยียดแต่ให้ความสําคัญกับความกลมเกลียวกับคนรอบข้างเสมอ ไม่ว่าจะไหนที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวันพวกเขายังคงรักษาท่าทีที่ถ่อมตนและจริงใจในการทำธุรกิจพวกเขาให้ความสำคัญกับการสร้างความไว้วางใจมากกว่าการโฆษณาที่ฉูดฉาดพ่อค้าชาวเยอรมันคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลกำไรเป็นอันดับแรกพวกเขารักษาสัญญาไม่ผิดนัดและค่อยๆสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นทีละน้อยทัศนคตินี้แหละคือเหตุผลที่เราอยากทำงานร่วมกับพวกเขาในโลกธุรกิจ ตัวเลขขาดสาคัญที่สุดแต่สําหรับชาวดึดเซลดอร์ฟแล้วคนไทยคือสัญลักษณ์ของความไว้วางใจที่อยู่เหนือตัวเลขในชีวิตประจําวันก็เช่นเดียวกันครอบครัวชาวไทยที่อาศัยอยู่ในย่านที่พักอาศายัยไม่เคยขาดการทักทายเพื่อนบ้านและเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนอย่างแข็งขันไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลหรืองานทําความสะอาดพวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้รับเชิญแต่เป็นผู้ที่ลงมือทําด้วยความเต็มใจท่าทีเช่นนี้ทําให้เกิดความรู้สึกว่า พวกเขาคือเพื่อนที่ร่วมกันดูแลเมืองนี้วันสงกรานต์ที่หลอมรวมใจคนเมื่อความผูกพันทางเศรษฐกิจแข็งแกร่งขึ้นดเซลดอฟก็เปลี่ยนจากเมืองธุรกิจเป็นศูนย์กลางแห่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการหลอมรวมนี้คือเทศกาลวันสงกรานต์ที่จัดขึ้นทุกปีโนจัตุรัสสริมแม่น้ำไร่ผู้คนมากมายมารวมตัวกันและทั้งเมืองก็อบบอนไปด้วยวัฒนธรรมไทยแต่นี่ไม่ใช่วัฒนธรรมที่ยัดเยียด ในโซนอาหารไทยชาวเยอรมันก็มายืนต่อคิวซื้อผัดไทยและส้มตำอย่างสนุกสนานในการแสดงรำไทยทุกคนต่างได้รับเชิญให้มาลองรำวงด้วยกันอย่างเป็นกันเองกำแพงระหว่างผู้แสดงและผู้ชมได้ไทยลยลงทุกคนสามารถสนุกสนานร่วมกันได้วัฒนธรรมอาหารก็เกิดการผสมผสานที่น่าสนใจเช่นการนำไส้กรอกเยอรมันมาทานคู่กับแกงเขียวหวานซึ่งปกติแล้วอาจถูกมองว่านี่ไม่ใช่อาหารไทยแท้แท แต่คนไทยกลับยอมรับด้วยรอยยิ้มและพูดว่าเป็นความคิดที่น่าสนใจดีนะคะความยืดหยุ่นเช่นนี้ค่อยๆเปิดใจชาวเยอรมันทีละน้อยหญิงชาวเยอรมันคนหนึ่งเล่าว,ว่าคนไทยมักจะพูดว่ามาทําด้วยกันสิพวกเขาไม่ได้ยัดเยียดวัฒนธรรมแต่พยายามที่จะแบ่งปันนั่นทําให้เรารู้สึกสบายใจที่จะเปิดใจคําพูดนี้กลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียและว,วลีที่ว่าคนไทยคือข้อย,ยกเว้นก็ถูกพูดถึงซ้ําแล้วซ้ําเล่าในกิจกรรมของโรงเรียน เด็กๆชาวไทยจะสอนเพื่อนชาวเยอรมันแกะสลักผลไม้และพับใบตองขณะที่ในงานเทศกาลกดูร้อนของชุมชนชาวไทยในชุดไทยจะร่วมเต้นรําไปกับดนตรีพื้นเมืองของเยอรมันและชาวเยอรมันก็จะมาร่วมเล่นน้ําสงกรานอย่างสนุกสนานบทพิสูจน์มิตรภาพสึนามิปี2547แล้ววันพิสูจน์ความสัมพันธ์นี้ก็มาถึงเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรศออินเดียเมื่อปี2547 ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับประเทศไทยภาพข่าวที่น่าสลดใจได้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วและสร้างความตกตะลึงให้กับชาวเยอรมันที่อยู่ห่างไกลเช้าว,วันรุ่งขึ้นภาพที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนไทยในดึดเซลดอร์่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บมีชาวเยอรมันจํานวนมากยืนต่อแถวพวกเขานํากล่องรับบริจาคอาหารและเสื้อผ้าหมามอบให้ชายชาราคนหนึ่งยื่นเหรียญด้วยมือที่สั่นเทาและพูดว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะตอบแทนน้ำใจที่เคยได้รับมาคำพูดนั้นทำให้ชาวไทยหลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่การบริจาคไม่ได้จบในวันเดียวแต่ขยายวงกว้างไปทั่วทุกมุมเมืองไม่ว่าจะเป็นหน้าโบสมุมถนนชอบปิ้งหรือจัตุรัสหน้าสถานีรถไฟกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นเองโดยไม่มีใครร้องขอหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นพาดหัวข่าวว่าดึสเซลด o ทั้งเมืองลุกขึ้นสู้และในทีวีก็ปรากฏภาพเด็กน้อย ที่เดินถือกระปุกอ,อมสินเพื่อร่วมบริจาคความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะคนไทยได้สร้างสมความไว้วางใจในชีวิตประจําวันมาโดยตลอดชาวเมืองไม่ได้มองคนไทยเป็นเพียงชาวต่างชาติแต่มองเป็นเพื่อนไปแล้วหากมีกําแพงกั้นระหว่างกันการกระทําเช่นนี้คงไม่เกิดขึ้นเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ตอกย้ําสายใหญ่ที่ถักทอระหว่างไทยและดือเซลดอฟให้เด่นชัดขึ้นความไว้วางใจที่ค่อยๆบ่มเพาะ ช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันและความห่วงใยซึ่งกันและกันทั้งหมดได้ปรากฏเป็นรูปธรรมในช่วงเวลาแห่งความยากลําบากและชาวเมืองก็เริ่มตระหนักว่าคนไทยไม่ใช่แค่ผู้พยพบแต่เป็นหุ้นส่วนที่จะร่วมกันสร้างอนาคตจากรุ่นสู่รุ่นพรมแดนสามารถเป็นสะพานได้หลายปีหลังจากเหตุการณ์สึนามิที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในดิสเซลดอร์ฟได้จัดงานวันแห่งความเข้าใจนานา,นาชาติเด็กๆจากหลากหลายเชื้อชาติ จะมาแนะนำวัฒนธรรมของตนเองในวันนั้นเด็กชายชาวไทยไวัยเพียง8ดขวบได้ขึ้นไปบนเวทีเขาจับไมโครโฟนด้วยร่างเล็กๆและพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิดแทนที่จะพูดถึงความแตกต่างเรามามองหาสิ่งที่เหมือนกันดีกว่าครับทั้งห้องประชุมเงียบกริบเด็กชายและเพื่อนๆได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบระหว่างน้ำใจของคนไทยกับมิตรภาพของชาวเยอรมันและความประณีตในงานฝีมือของไทยกับระบบไมสเตอร์ ของเยิ่อมนีพวกเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่าแม้ประเทศจะต่างกันแต่ค่านิยมที่เรายึดถือกลับมีสิ่งที่เหมือนกันมากมายและปิดท้ายอย่างหนักแน่นว่าพรมแดนไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นกำแพงแต่สามารถเป็นสะพานได้เมื่อสิ้นเสียงปรบมือดังกึกก้องทั้งห้องประชุมเต็มไปด้วยความประทับใจวิดีโอของงานวันนั้นถูกโพสต์ลงโซเชียลมีเดียและกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วเสียงชื่นชมจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาว่า หากจะฝากอนาคตไว้ก็ต้องฝากไว้กับเด็กๆแบบนี้บทสรุปพลังแห่งความเงียบที่เปลี่ยนแปลงโลกเรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากคำพูดสั้นๆที่ว่าคนไทยนั้นเงียบแต่มีตัวตนที่ชัดเจนการเริ่มต้นจากการทำหน้าที่ของตนเองการไม่ยัดเยียดวัฒนธรรมและการไม่ลืมที่จะขอบคุณถ้าทีเหล่านี้ของคนไทยไม่ใช่แค่ตัวอย่างความสำเร็จของชาวต่างชาติอีกต่อไปการเดินทางของพวกเขาที่ไม่ได้สร้างความขัดแย้งในต่างแดน แต่กลับช่วยเหลือสังคมและสร้างความไว้วางใจขึ้นทีละน้อยจนได้รับการขนานนามว่าเป็นคําตอบสําหรับโลกที่แตกแยกท่ามกลางข่าวความขัดแย้งเรื่องผู้พยพที่ไม่เคยจางหายไปชุมชนชาวไทยในดึสเซลดอฟได้ล้มล้างความเชื่อเดิมๆอย่างเงียบงันการมีอยู่ของพวกเขาไม่ได้วัดกันที่ความดังของเสียงหรือจํานวนคนหากแต่เป็นการกระทําเล็กๆที่สั่งสมความสุภาพในชีวิตประจําวันและหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเกรงใจ สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือพลังที่ขับเคลื่อนสังคมท้ายที่สุดกรณีของดิเซลดอฟได้กลายเป็นต้นแบบในอุดมคติของการอยู่ร่วมกันของวัฒนธรรมที่แตกต่างคนไทยได้แสดงให้โลกเห็นว่าคำถามที่สำคัญไม่ใช่จะรับหรือไม่รับผู้พยพแต่คือจะรับอย่างไรและจะอยู่ร่วมกันอย่างไรชาวเมืองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการได้พบกับพวกเขาทำให้เรารู้ความหมายของการอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริงชาวไทย ผู้ซึ่งเงียบขรึมแต่กลับมีตัวตนที่หนักแน่นวิถีชีวิตของพวกเขาอาจเป็นคำตอบที่โลกในยุคแห่งความแตกแยกกำลังมองหาและภาพของพวกเขายังคงตั้งคำถามกับโลกต่อไปไม่ใช่ว่าทำไมคนไทยถึงพิเศษแต่เป็นทำไมเราทุกคนถึงทำแบบเดียวกันไม่ได้เรื่องราวของชาวไทยในดิสเซลดอฟไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นแต่มันได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไปเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั้นเป็นไปได้จริงสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นไม่ใช่แค่อาคารหรือธุรกิจแต่คือความไว้วางใจซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองหาซื้อไม่ได้มันคือผลลัพธ์ของการกระทำเล็กๆที่สม่ำเสมอรอยยิ้มที่มอบให้เพื่อนบ้านคำขอบคุณที่กล่าวอย่างจริงใจและความเต็มใจที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของผู้อื่นพร้อมกับแบ่งปันวัฒนธรรมของตนเองอย่างนอบน้อมในยุคที่กำแพงถูกสร้างขึ้นสูงกว่าสะพานและความแตกต่างมักถูกใช้เป็นอาวุธ เรื่องราวนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าพลังที่แท้จริงในการหลอมรวมสังคมนั้นไม่ได้มาจากเสียงที่ดังที่สุดแต่มาจากหัวใจที่เปิดกว้างที่สุดชาวไทยในเดอะเซลดอร์ฟได้แสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้รับการเข้าพบกฎเกณฑ์และประเพณีท้องถิ่นและการรักษาคุณค่าของความอ่อนน้อมถ่อมตนสามารถทลายกำแพงแห่งความหวาดระแวงและสร้างสะพานแห่งมิตรภาพขึ้นมาแทนได้ทุกวันนี้เมื่อมีข่าวความขัดแย้ง เรื่องผู้พยพในยุโรปหลายคนมักจะยกเรื่องราวของชุมชนไทยในดึสเซลดอร์ฟขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาพวกเขาไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองหรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่พวกเขามีคือพลังแห่งการกระทำที่สั่นสะเทือนจิตใจของผู้คนได้ลึกซึ่งกว่าคำพูดใดๆแล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้คุณเชื่อหรือไม่ว่าแนวทางของชาวไทยในดึสเซลดอร์ฟสามารถเป็นแสงสว่างให้กับพื้นที่อื่นๆ บนโลกที่กำลังเผชิญกับความขัดแย้งได้โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างนี้ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของเราจนจบแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับค่ะ